เด็กชายคนนี้กำลังจะนั่งลง แต่จู่ๆใต้ที่นั่งของเขาก็มีตะปูแหลมโผล่ออกมา ความเจ็บปวดรุนแรงมากจนเขาต้องกระโดดขึ้นลงไม่หยุด แต่เขาก็หยุดไม่ได้ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ อาจารย์ของเขาสั่งให้เขาผูกแผ่นเหล็กไว้ที่เท้า แล้วโยนเขาลงไปในหลุมลึกพร้อมพูดว่าตราบใดที่ยังออกมาไม่ได้ ก็จงกระโดดต่อไป ตอนแรกเขาพยายามหลีกเลี่ยง แต่ทันทีที่น้ำเย็นสาดลงมาบนตัว เขาก็เริ่มกระโดดอย่างรวดเร็ว พอตกเย็นขาของเขาก็แทบไม่ไหวแล้ว เพื่อนคนหนึ่งพยายามจะช่วย แต่เขาปฏิเสธ ดื่มน้ำเล็กน้อย แล้วตลอดหนึ่งเดือนถัดมา เขาก็ฝึกแบบเดิมทุกวัน ตอนนี้เขาสามารถตีลังกาได้ทั้งที่ยังใส่แผ่นเหล็กและยังเตะกลางอากาศได้อีก คนอื่นคิดว่าเขาเรียนรู้จนสุดทางแล้ว แต่แล้วเขาก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ที่เท้ามีแผ่นเหล็กที่หนักกว่าเดิม เขากระโดดราวกับลืมวิธีเดินไปแล้ว แม้แต่กระโดดไปคุยไปก็ยังทำได้ ทันใดนั้นแผ่นไม้ที่เขายืนอยู่ก็แตกออก เขาตกลงไปพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือ อาจารย์เพียงยิ้มแล้วพูดว่าตอนนี้ถอดแผ่นเหล็กออก เขารีบถอดแผ่นเหล็กออกทันทีโดยไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว เบื้องหน้าคือหลุมเดิม แต่ครั้งนี้เขากระโดดลงไปโดยไม่กลัว และสามารถกระโดดออกมาได้ในครั้งเดียว